ครับสวัสดีครับพบกับผมลุงน้อยชาวไร่ ครับวันนี้มันบังโกนบังโคลนนะบังโคลน ที่ลุงน้อยสั่งมาแล้วนะทุกคนนะนี่นะ สวยๆนะช่างมาส่งถึงที่เลย ช่างมาส่งถึงบ้านเลยช่างมาติดตั้งเลยนะวันนี้ ลุงน้อยก็ถอดของเก่า ลงเมื่อกี้นะ ถอดของเก่าออกแล้ว เดี๋ยวช่างติดตั้งให้เลยช่างมีตู้เชื่อมมามีน็อตมีอะไรมาเรียบร้อยเลยนะช่างอ่ะ หนึ่งน้อยก็ถอดของเก่าออก อันใหม่จะเป็นเหล็กหนากว่านะ นี่นะ เหล็กเขาจะหนากว่านี่ แน่นอนเลยทุกคน ใช้ไปเถอะแล้วช่างเขาจะดามในมาให้ด้วยนะ นี่ เดี๋ยวลุงน้อยเลิกให้ดู นี่นะทุกคนนะนี่ ช่างเขาจะดามในมีเหล็กดามในมาให้ นี่นะเหล็กดามในแจ๋วเลยนะ แน่นรับรองแน่นแน่นอนเลยเงี้ย เหล็กหนาๆเลยนะ เดี๋ยวช่างเขาจะตัดน็อต ตัวเก่าตัวเดิมนี้ออกเลยนะแล้วจะเอาน็อต นี่นะน็อตตัวใหญ่ใส่นะ แบบมาตรฐานเลยนะ ทำแบบขาจับก็ได้นะทุกคนแต่ลุงน้อยเอาอย่างนี้เลยเอาแน่นอนเลยนะ ขาจับก็ทำได้นะ ใครสนใจก็สั่งได้นะ ต้องสั่งช่าง นั่นอยู่ใต้นั่นไง
จะเล่นของลุงซะเลย
ใช่ใช่ใช่
กึ่งกลางเนี่ยครับ ได้แล้ว
เราจะ mark ยังไงได้
ไม่ต้องมาครับ ตรงวะเนี่ย โอเค ขยับมาอีกน้อย เนี่ย
เนี่ยทุกคนตั้ง น็อตขึ้นอย่างนี้เลยนะ แต่ถ้าจะติดกับน็อตตัวนี้ก็ได้นะ เนี่ยช่างเขาก็ทำได้เนี่ยติดกับน็อตตัวนี้แล้วเขาก็จะ ลองตั้ง ให้เลย เดี๋ยวลุงน้อยจะทิ้งเบอร์ไว้ ท้ายคลิปนะเดี๋ยวไม่งั้นก็เดี๋ยวให้ช่างบอกอีกที นี่ก็เป็นรูปร่างนะตัวนะ เดี๋ยวออกแต้มให้แน่นก็ จะอันว่าเสร็จ
มีน้ำไหม
มีนะ นะทุกคนกำลังเชื่อม ครับสนใจก็ คอมเมนต์เข้ามาถามลุงน้อยได้นะว่าเบอร์ช่างเบอร์อะไร เดี๋ยวลุงน้อยจะบอกเบอร์ช่าง วานรูตัวหน่อยนะรูจะคล้ายๆว่าจะพอดีกับน็อตจับเลยนะ เดี๋ยวเวลาถอดเวลาอะไรจะถอดลำบากเดี๋ยวเราต้องควานไว้ เผื่อเราถอด เครื่องมือมีมาครบเลยนะช่างอ่ะนี่เห็นไหม ลูกหมูสว่านเครื่องมือมีครบทุกอย่างเลย
สบาย
สวยงามเลยนะ เข้าสวยมากนะเนี่ย ครับสนใจคอมเมนต์เข้ามาหาลุงน้อยนะ บังโคลน ถ้าเวลาสั่ง ต้องบอกกับช่างด้วยว่า โครงรุ่นอะไร ยี่ห้ออะไร อย่างลุงน้อยนี่ก็เป็นโครงของกระทิง ซูเปอร์ KS และต้องบอกกระทะด้วยทุกคนว่าเป็นกระทะอะไรด้วยใจดีนะช่างเขาจะได้ทำถูกความกว้างความแคบ ถ้าเป็นกระทะหนีบธรรมดาก็จะแคบกว่านี้ อย่างถ้ากระทะของลุงน้อยอย่างนี้ก็กว้างแล้วก็มีกระทะอีกอย่างอย่างแป้นใหญ่อย่างนั้นกว้างออกไปอีก นะสวยๆนะทุกคนนะ แล้วก็น็อตยาวไปก็ช่างก็ตัดออกนะ ตัดเอาไว้ให้กะไว้ให้พอดี ยาวจากกันไม่สวยนะทุกคนนะ ตัดให้พอดีนะทุกคนนะ ตัดให้สวยเลย ครับก็ช่างก็เริ่มประกอบนะ เชื่อมเสร็จแล้วของลุงน้อยเอาแบบเชื่อมเลยนะเพราะโครงของลุงน้อยเชื่อมไปแล้ว ไม่ได้เอาแบบ เกาะ เมื่อกี้ก็ลองคุยกับช่างถามช่างนะ ราคาหน้าร้านคือว่าใกล้ๆบ้านช่างหรือมารับที่ บ้านช่างเลยก็850นะทุกคน เสร็จสับอย่างนี้เลยนะใส่ได้เลยอย่างเงี้ย แต่เกิดอยู่ต่างจังหวัดก็ต้องคุยกันอีกทีเรื่องค่าจัดส่งเพราะลุงน้อยก็ไม่รู้ว่าค่าจัดส่งเท่าไหร่นะ ต้องถอดใจดีนะถอดแล้ว เอาไปให้ทาง บริษัทจัดส่งเขาไม่งั้นก็ไปรษณีย์ให้เขาตีราคาว่าเท่าไหร่ แล้วเราจะได้รู้ ค่าจัดส่งก็แต่ลุงน้อยก็กะประมาณ300เนาะประมาณ200-300แค่นั้น ก็ต้องไปถามเขาดูอีกที สวยนะทุกคนใส่แล้วอะสวยมากเลย ทนแน่นอน ขนาดลุงน้อยทำเองยังทนเลยนะอันนู้นอ่ะ แต่นี้เหล็กจะหนากว่า ถ้าอยู่ใกล้ๆช่างก็ติดตั้งให้เลยอย่างนี้นะ มาที่บ้านช่างช่างเขาก็ติดตั้งให้เลย ทุกคนที่ขาเหยียบขึ้นนะ ลุงน้อยก็ยังไม่มีตัวอย่างมานะ แบบยืนห้อยตรงเนี้ย เดี๋ยววันหลังมีตัวอย่างนะลุงน้อยจะถ่ายให้ดูนะเวลาเจอรถเข็นมันนะ อย่างนั้นก็ราคาประมาณ300นะ อย่างนั้นก็ดีนะทุกคนไม่ต้องก้าวขายกขาสูงมีที่เหยียบ เดี๋ยวลุงน้อยก็ว่าจะลองสั่งช่างเขา เอามาใส่สักข้างนึงก็ยังดี ตอนนี้ลุงน้อยก็สั่งไฟไปแล้วก็ยังไม่มาพอดีบังโกนมา เดี๋ยวไฟมาแล้วก็มิชลีนมาก็เดี๋ยวมาใส่เลยทุกคนเนี่ย มิชลินคู่ใหม่นะลุงน้อยก็สั่งไปแล้ว ตอนนี้ก็เสร็จสับนะทุกคนนะ สวยมากเลย 850นะทุกคนเนี่ยสวยๆเลยนะ พร้อมยางบังฝุ่นเรียบร้อยเราไม่ต้องไปหาซื้อเลยนะนี่นะ ช่างก็จะใส่ให้เราเสร็จเลย นี่อย่างนี้เลย สวยๆเลย เอาไปถึงไปใส่ได้เลย เวลาจะสั่งก็บอกช่าง ว่าโครงยี่ห้ออะไรรุ่นอะไร สวยมากเลย ครับวิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ลุงน้อยชาวไร่ด้วยครับ ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ